สวัสดีครับ คุณผู้ชม แป๊บนึง จะจาม คือแบบยังไงอะกูก็จะ มาพูดถึงช่อง YouTube กูอะไอเฮียที่มันแบบว่าสร้างมา10 ปีอะเฮีย บางคนแม่งสร้างมาแบบ20 ปีเลยซ้ำ ไอเฮียอะไรมันเข้าหูกูไอสัส เฮ็ดแม่ นั่นแหละไอเฮียกู เนี่ยไมคคอร์ดตัวเนี้ยมึงเห็นป่ะไอเฮียตัวเฮียเนี่ยกู มันได้มาจากการที่อาจารย์ให้กูออกแบบมาไอ้เฮียซึ่งมันเป็นไม้คอร์ดที่กูชอบเว้ยไอ้เฮียกูกันด้าอะแดปไงเฮียเป็น โจ๊กเกอร์เฮียคุยตอนนั้นมันเบียวโจ๊กเกอร์ไอ้สัส แต่ช่างแม่งแม่งไม่ได้เกี่ยวเฮียอะไรกับเนื้อหาที่กูจะพูด ปัญหาคือแม่งเกี่ยวกับช่อง YouTube กู ในตอนที่กูทำปัจจุบัน ช่อง YouTube ของผมนะครับ มีจำนวน subscribe อยู่ทั้งสิ้น 49 sub ไอสัตว์ฟังไม่ผิดไอเหี้ย49 sub ไอสัตว์สร้างตั้งแต่ปี 2015 ไอเหี้ยยอดคนดู 6,798 คน มีจำนวนวิดีโอทั้งสิ้น 105 วิดีโอ ส่วนใหญ่คนดูก็จะแบบเป็นเพื่อนกูเป็น commu ที่กูแชร์ เป็น เหี้ยอะไรไม่รู้ที่กูคิดมั่วๆตัวๆเหี้ยอะไรไม่รู้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเล่น Valo เล่น HoN เล่น Fortnite Fortnite ไม่ค่อยเล่น เล่น Roblox เล่น แฟงพัง เล่น 7DS ถามว่าต้นกำเนิด YouTube มันมาจากวิดีโออะไร มันมีวิดีโอหนึ่งที่เป็นวิดีโอต้องห้ามของ ช่องกู แต่กูจะไม่ให้ใครดูไอ้สัตว์ เพราะว่ามันกระโปกเกิน ไม่มีการตัดต่อ ไม่มีการ direction ไม่มี product ไม่มี pre-post เหี้ยอะไรทั้งนั้น ไอ้สัตว์ พ่อมึงเวย นั่นแหละ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยว่า นี่เราอายุเท่าไหร่แล้ววะ นั่นแหละ ไอ้เหี้ย เหมือนกันไอ้สัตว์กูก็ ซึมเศร้าอ่ะไอ้เหี้ยกูซึมเศร้าอ่ะไอ้สัตว์เว้ย ซึมเศร้าแม่งใช้ได้แบบ case study หลายอย่างเว้ยว่าทำให้มัน มาสอนมึงได้แบบหลายอย่างไอ้เหี้ยว่าแบบไอ้เหี้ยว่ามึงจะไปทำคนนู้นทำอะไรใครเหี้ยมึงจะไปสอนใคร ไม่ได้เหี้ยมึงจะสอนคนอื่นมั่วตัวไม่ได้เหี้ยกูมีช่อง TikTok ไอ้สัตว์กูก็เลยย้าย stream จาก stream ใน YouTube ไป stream ใน TikTok ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่กูพูดได้ไหมไม่รู้เพราะว่ากูหากินกับแพลตฟอร์มเขาไอ้เหี้ยโลโก้ต้องขอบคุณเพื่อนเบียร์ครับเดี๋ยวใส่เครดิตให้เครดิตนั่นแหละครับเครดิตเพื่อนผมออกแบบทั้งสองโลโก้เลยซึ่งกูไม่ได้บอกว่ากูอยากได้เลยสักนิดไอ้เหี้ยเว้ยแต่มันก็ออกแบบให้กูซึ่งกู ไม่ชอบแต่กูก็เอามาใช้แล้วมันบอกว่ามันจะมานี่กูแคปไปให้ดูนี่กูพูดกูแปะชื่อกูอ่ะไอ้สัตว์เดี๋ยวสลันเล่นกูไอ้สัตว์จ่ายค่าโลโก้มาด้วยครับไม่งั้นมีขึ้นศาลพ่อมึงตายกู กูเอาแชทให้ดูกูไม่ได้ขอให้มันมา ทำโลโก้ให้กูเลยไอ้เหี้ยช่องกูไม่มีโลโก้อยู่แล้วตอนนั้นมันช่องกูมันมี2ช่องไงช่องแรกกับช่อง2กูนั่นแหละมันเป็น ของมันเป็นเพลงของมันเป็นรูปผู้หญิงจาก วงเยลที่ขึ้นที่ร้องเพลงวันแห่งความรักขอมอบเพลงนี้ให้ทั้งหมดอยู่ในใจฉันเหมือนวันที่ยังไม่อยู่แดนไกล ที่อะไรวะกูลืมมันชื่ออะไรนะแป๊บนึงกู search ก่อนเยลที่ผ่านมาที่ผ่านมาไม่ใช่เยลแยมนั่นแหละเพราะว่าถึงช่อง YouTube กูต่อช่อง YouTube ของกูส่วนใหญ่จะเป็นการ stream เพราะอะไรเหรอเพราะว่าการ stream มันเป็นแบบว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าหาง่ายกินง่าย บริโภคง่ายแค่ทุกคนเข้ามาดูทุกคนเข้ามาแชร์ทุกคนเข้ามาชมยอด donate ก็ขึ้นแล้วไม่ต้องมารอ engagement รอ YouTube ประกาศเดือนนี้รอไลฟ์สดมันแบบมันบริโภคง่ายมันกินง่ายคนทำก็ทำง่ายบริโภคง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็มันง่ายนะสำหรับกูนะเพราะว่ากูมีสเปคคอมที่แบบแรงอ่ะคอมกูแรงอ่ะไอ้เหี้ยแบบ i7 3 ล้าน K อ่ะการ์ดจอ750อ่ะ แรมนี่ 2 MB อ่ะ SSD นี่แบบ 4K อ่ะ กูไม่อยากจะพูดหรอกไม่อยากโชว์เลยไอ้เหี้ยไม่อยากโม้ไอ้สัสแต่ก็เหอะไอ้เหี้ยของดีเฮียเก็บไว้เหอะว่าคนไทยมันชอบเสพอะไรง่ายๆอ่ะดูนั่งดู Valorant อย่างเงี้ย4 ชั่วโมงดูไปดีเพลินๆอย่างเงี้ย กูเห็นสตรีมเมอร์บางคนก็4 ชั่วโมงก็ดูไปดิโอ้โหสนุกจะตายเหี้ย สนุกสนุกไอ้สัสกับบางคลิปหนึ่งแม่ง คุย10 นาทีเหี้ยแม่งไม่มีสมาธิดูคุยคนไทยแม่งสมาธิสั้นไอ้สัสอ่านหนังสือยังไม่ถึง8 บรรทัดเลยคุยเหี้ยกับการ YouTube แม่งแบบกับการต่อมีคลิปที่แบบว่าสั้นกระชับง่ายได้ใจความสมเหตุสมผล make sense ที่อะไรหาเหวอะไร้สาระปัญญาอ่อนแว้นสกอยมีหมดเบียวทุกอย่างที่มึงมีแม่งมีในต่อหมดมึงอยากเสพอะไรมึงแค่มึงเลื่อนฟีด
กล้ามาว่าผมเหรอ เดี๋ยวผมให้ดู IQ
ไอ้เหี้ยแมงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแมงไปดินั่นแหละซึ่งถามว่ายุคนี้เหรออะไรเสพง่ายสุด short clip เสพง่ายสุดกูไม่อยากจะแบบกูไม่อยากจะสถาปนาตัวเองว่ากูแบบว่า เป็นคนที่แบบว่าทำให้แบบการวิวัฒนาการของมนุษย์แบบมันถดถอยลงอ่ะจากมนุษย์เดินสองขาแล้วก็ค่อยๆก้มหน้าก้มหน้าก้มหน้าแล้วก็ถอยหลังแล้วก็กลับกลายเป็นลิงไอ้เหี้ยเผื่อมนุษย์บางคนแม่งชอบเป็นลิงเลยไอ้เหี้ยเพราะว่าช่องลุงไนท์อ่ะกูกอดลุงไนท์ดังแม่งเลยสัตว์นั่นแหละเพราะว่าทุกคนชอบไอ้สัตว์ แล้วกูจะไล่ให้ดูว่าช่อง YouTube กูมันแนวประมาณไหนมันก็แบบแนวประมาณเนี้ยก็ไม่มีอะไรก็ไลฟ์สดทั่วไปไอ้เหี้ยแต่ว่ามึงดูชื่อแต่ละชื่อดิไอ้เหี้ยคุยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ WASD สัตว์ Roblox What will I do What will I do ช่างมันเถอะเนี่ยแม่ใครชื่อแอน How to bread ห้ามขีดเขียนนั่นแหละหลับมา อันนี้ใครเผื่อใครไม่รู้ครับ รูป diamond นะฮะ ตอนกินไก่ทอดนะนั่นแหละครับนะครับ อันนั้นพี่เสกอันนี้เสกหลับเสกตื่น อันนี้เพลงใหม่ทีแมนดาวออกทำกูอินมาก สัตว์กูร้องไห้ไอ้เหี้ยอันนี้ทวิสกอตอันนี้พี่เสกกูก็แคปชั่นว่าคุนั่นแหละนั่นแหละคอนเทนต์กูมันก็จะประมาณเนี้ยเนี่ยอันนี้คือ 3 เดือนก่อน แล้วกูก็หยุดไลฟ์ไปเลย จนกระทั่งการมาถึงของแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งนี่กูไม่ได้ไลฟ์มา 5 วันแล้วเหรอเนี่ย จนการมาถึงแพลตฟอร์มของแพลตฟอร์มหนึ่งที่ชื่อว่าการมาถึงของ TikTok ผม ที่ซึ่ง bias กับ TikTok ผมไป เอาวะไอ้เหี้ยถ้ามันจะโดนมันก็โดน แต่กูจะไม่ขึ้นชื่อช่องกูไง เออ แค่นั้นแหละ เออ การมาถึงของ TikTok ทำให้ผมมาสนใจ TikTok และผม ก็หันมา stream TikTok จากที่เป้าหมายผม ใน YouTube ทุกวันผมจะขอแค่วันละ20 คนดู ผมก็พอใจ กับกันไอ้เหี้ย TikTok แม่งให้กูวันละ เกือบ100ไอ้เหี้ย แม่งให้กูวันละเกือบ100วันละเกือบ50ไม่เกินนี้ ไอ้เหี้ยแม่งไม่ใครไม่รู้ พ่อมึง โว้ยคนดู50แถมกูได้เพชรอีก What เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรกับกู มียอดไลค์ถึง เป็นพัน เกิดอะไรกับกู กูแบบ กู stream ไปแค่10 ชั่วโมง 14 นาที คนดู200มีคลิปทั้งหมด4มีคลิปทั้งหมด4คลิป ยอดคนดูกู400กับเพชร22 เม็ดไอ้เหี้ย มันเกิดอะไรขึ้น
ตั้งแต่ตอนนั้นกูก็เลยหันไป stream TikTok แทนใช่ แล้วคลิปนี้กูก็น่าจะไม่ได้ลง TikTok เพราะว่าคลิปมันยาวเกิน ไม่มีใครดู แต่นั่นแหละ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้กูไป TikTok ถ้าใครเห็น TikTok กูก็ฝากกดติดตามด้วย ก็ YouTube กูก็จะพยายามทำคลิปให้บ่อย พยายามทำให้บ่อย วันนี้กูก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว กูก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามาดูด้วย ก็เหมือนทุกทีแหละครับ อันไหนเราอยู่ไม่ได้ เราก็ไม่ต้องอยู่ ย้ายครับ ชีวิตมันคือการดำรงอยู่ครับ เรามีชีวิตเพื่ออยู่รอดครับ อย่าเอาอีโก้เป็นที่สูงนะครับ อีโก้มันทำให้มึงอยู่ได้ แต่อยู่ไม่ได้นานจำไว้ครับ สวัสดีครับ